คำถามถัดไปค่ะ คืออันนี้เป็นประสบการณ์ที่เขาได้ดูที่ เอ่อ คุณเสริมสกุลท่านเล่าถึงว่าท่านดูแลแม่ของท่านยังไงที่ป่วยมาเป็นระยะระยะจนกระทั่งแม่ท่านเนี่ย มีธรรมะแล้วก็จากไปอย่างสงบดีนะคะ แล้วทีนี้ท่านนี้เนี่ยค่ะก็ได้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 ฟังแล้วก็ประทับใจแล้วก็เลยถามบอกว่า กลัวเหลือเกินถึงตอนที่เราป่วยแล้วเราไม่มีสติแล้วคนอื่นจะตัดสินใจแทนเราเพื่อยื้อชีวิตกลัวที่สุดเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยค่ะเขามีเอ่อ ที่ที่ที่เรียกว่าเราสามารถที่จะเขียนเป็นพินัยกรรม living will นะคะว่าถ้าเราเจ็บหนักแล้วเราไม่รู้สึกตัวเนี่ยเราไม่ต้องการให้เขาเจาะคอไม่ต้องการให้ยื้อชีวิตเพราะว่าการเจาะคอการยื้อชีวิตอะไรเหล่านี้เนี่ยมันเป็นในคนแข็งแรงคนหนุ่ม สาวที่ยังมีพลังชีวิตอยู่แต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรซึ่งเขาคิดว่าถ้าเกิดเขาทำสิ่งเหล่านี้ เพื่อช่วยให้พ้นภาวะวิกฤตแล้วเราก็สามารถที่จะ เอาไอ้ที่เจาะคอออกแล้วก็เป็นคนปกติได้นะคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คุ้มแต่ถ้าเราอายุแปดสิบแล้วแล้วก็พอเราหยุดแล้วก็จะ ปั๊มขึ้นมา ปั๊มขึ้นมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นได้นะคะที่เราอาจจะสำลักหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วยขึ้นมาถ้าเรารอดก็รอดแต่ถ้าเกิดยังไปเจาะคอแล้วถ้าเกิดเราหยุดก็ฉีดยากระตุ้นมันก็จะอยู่ได้สี่ชั่วโมงตามยากระตุ้นพยาหมดมันก็จะเป็นอีกแล้วเราก็จะทำถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ควรเราเขียนเอาไว้ได้ค่ะแล้วเราก็ถ้าเกิดเรามี ประวัติที่โรงพยาบาลไหนก็ให้เขาเหน็บอยู่ในไอ้แฟ้มประวัติของเราเพื่อว่าหมอจะได้รู้นะคะหรือติดตัวเราเอาไว้เพื่อว่าถ้าเกิดเราเป็นลมปัจจุบันหรือยังไง หมอเขาค้นดูเขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะทำตามที่เราสั่งเอาไว้ค่ะ แต่ถ้าเกิดมันเกิดเป็นโดย ฉับพลันโดยที่ไม่เกี่ยวกับอะไรอย่างนี้เนี่ยก็ญาติสนิทของเราซึ่งเราอาจจะบอกเอาไว้ว่าเราต้องการอย่างนี้นะถ้าเกิดเราเป็นโดยที่มันเป็นไปตาม ธรรมชาติเนี่ยก็อย่าไปยื้อมันเลย อยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นแล้วก็ให้เราตายไปอย่างสงบ อันนี้เราบอกได้ค่ะแต่ถ้ากรรมคุณมีเอาไว้นะคะบางทีสั่งเอาไว้เพราะก็มีครูบาอาจารย์บางองค์ที่ท่านสั่งสารพัดแต่พอถึงเวลาลูกศิษย์ก็ไม่ฟัง เอาท่านมาแล้วก็ สารพัดที่ท่านจะถูกทำโดยที่ท่านก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อสู้ยังไงอันนั้นก็แล้วแต่บุญกรรมนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยกับคนบางคนก็มีลางสังหรณ์ตอนที่ดิฉันเป็น นักเรียนแพทย์เนี่ย สมัยนั้นมันเริ่มที่จะคุมกำเนิดกันแล้วโดยมากก็มีลูกกันสองคนหรือว่าสามคนบางทีก็มีคนเดียว ผู้หญิงคนนี้มีลูกสิบคนค่ะดิฉันก็ถามว่าโอ้ย ทำไมคุณถึงคล้ายๆกับว่า มีลูกเยอะอย่างนี้เขาบอกเขาสังหรณ์ใจว่าเวลาเขาจะตายเนี่ยมันจะไม่ได้มีลูกคนไหนมาดูแลเขาเลย เราก็ เออแปลกใจ แล้วก็เป็นจริงค่ะเพราะว่าตอนที่เขาเข้ามาแล้วเป็นคนใกล้ของดิฉันเนี่ยมันเป็นมะเร็งและเสร็จแล้วลูกเขาเนี่ยก็จบทำงานเป็นหลักเป็นฐานกันแล้วบางคนก็ ไปอยู่เมืองนอกเอ้ยไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปแต่งงานมี หลักฐานอยู่ที่นั่นเลยแต่ก็เข้ามาเยี่ยมแม่เป็นพักข่าวข่าวนะคะคนที่อยู่ในกรุงเทพก็มีค่ะ แต่ให้บังเอิญตอนที่ คนไข้คนนี้หนักหนาเนี่ยลูกที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ยก็ พยายามหาตั๋วที่จะกลับมาให้ทัน ก็ให้เกิดเหตุติดขัดทั้งนั้นเลยนะคะไอ้คนที่อยู่ที่กรุงเทพก็มีราชการที่จะต้องไปประชุมหรืออะไร ตอนที่เขาตายเนี่ยค่ะไม่มีลูกคนไหนมาทันเลยแล้วเขาก็อยู่แต่กับพยาบาลแล้วก็ผู้ช่วยซึ่งก็มีเด็กผู้ช่วยซึ่งมันคงเคยเป็นลูกในชาติเก่าเขาอะค่ะดูแลอย่างดีเลยแต่เขาก็ยังว้าเหวอยู่นั่นนะว่าไม่มีลูกเลยแต่พอเขาตาย ไม่ถึงห้านาทีทยอยกันมาเพราะไอ้ตัวที่มันติดขัดเรื่องอะไรเนี่ยค่ะทยอยกันมาจนครบครัน ก็ได้ดูแลศพเขาเต็มที่นะคะลูกทุกคนมาได้หมดเลยแต่ไอ้ตอนที่เขาอยากที่จะมีลูกอยากมีลูกมาดูมาอะไรอย่างนี้เนี่ยไม่มีคือเขาคงมีอะไรเขาถึงสังหรณ์ใจอย่างนั้นไงคะเขาบอกเขาสังหรณ์ใจเขาถึงมีลูกมีลูกใครๆก็ว่าเขาบอกมีทำไมแต่เขาบอกว่าเผื่อสิบคนเนี่ยมันจะมีสักคนหนึ่งที่ได้มาแล้วมันก็ไม่มีจริงๆค่ะมันมันเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเราเออไม่รู้ว่าคนที่ตัดสินใจแทนเราเนี่ยจะทำยังไงกลัวหรือไม่กลัวเราก็สั่งเอาไว้เราก็เตรียมเอาไว้ค่ะแต่เราก็ทำใจว่า ของทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาถ้ากรรมเรามีอย่างนั้นก็ให้เป็นไปอย่างนั้นเราอย่าขาดสติก็แล้วกัน เราจะได้รักษาใจของเราที่เรามีธรรมะบ้างให้มันคุ้มครองเราให้สติอยู่กับใจเราจนลมหายใจเฮือกสุดท้ายอย่างน้อยที่สุด เราก็จะไม่ไปทุกขติภูมินะคะแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ ถ้าเผื่อมันดีจนกระทั่งเราสงบเป็นปัจจุบันขณะได้เราไม่ไปต่อ สายโซ่ให้มันไปกลายเป็นวงจรใหม่ก็โชคดีไปนะคะ คำถามถัดไปค่ะเออ เออ อันนี้ก็คงจะเป็นคนที่ได้ฟังได้ฟังคลิปของคุณเสริมสกุลที่พูดถึงให้แม่ที่ปฏิบัติยังไง คนนี้ก็เหมือนเขาออกความเห็นมาค่ะบอกและสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปฏิบัตินะแล้วจะเสียใจนะคะก็คล้ายๆกับว่าเตือนนะคะว่าฟังแล้วก็อย่าชื่นชมแค่นั้นแต่ให้เรามาปฏิบัติก็แล้วกัน